หลายท่านเอาไปทานที่ร้านอาหารก็ไม่ทราบว่าสูตรเขาก็อร่อยทำไมเขาทำให้เนื้อสัตว์นุ่มได้ดี แม้ว่าตอนนี้ตัวช่วยเรื่องเครื่องปรุงเนี่ยสูตรมีมากมาย แต่ถ้าเราอยากจะทานเอง เราก็มีผงหมักของครัวดอยตุงที่มาจากธรรมชาติ ที่ให้คุณหมักแล้วเกิดความนุ่มได้อย่างรวดเร็วมากกว่าที่เป็นสารเคมี 3-4 เท่า แล้วก็ทานในรสชาติที่คุณชอบได้อร่อย แม้ว่าจะทำที่บ้านด้วยตัวเองนะคะ4 ปีที่ผ่านมาเราได้ทราบปัญหาของเกษตรกรเกี่ยวกับสับปะรดล้นตลาด เราก็หันมาดูว่าเราจะช่วยเหลือเกษตรกรได้อย่างไร เรามองเห็นว่าสรรพคุณของสับปะรดทำให้เนื้อสัตว์นุ่มและยุ่ยสลายได้ง่าย แต่ถ้าทิ้งไว้นานยิ่งข้ามคืนเนื้อสัตว์หายเลยค่ะ ยุ่ยเปื่อยเละ เราจะทำยังไงเพื่อยับยั้งไม่ให้ความเป็นกรดสูง จึงได้มาหารือกับทางนักวิจัย หาวิธีการสกัดเป็นเอนไซม์ออกมา ผงหมักเนื้อนุ่มของเราเป็นผงหมักที่เราสกัดตัวเอนไซม์โบเมเรนจากสับปะรดนำออกมาแปรรูปให้อยู่ในรูปแบบผงหมัก สามารถนำมาเติมน้ำเปล่าเล็กน้อยเพื่อให้มันเกิดการละลาย แล้วเททั้งหมดเนี่ยลงไปในเนื้อสัตว์ที่เราจะนำมาหมักให้ความเหลวแทรกซึมไปในทุกส่วนของเนื้อสัตว์ใช้ได้กับเนื้อสัตว์ทั่วไปทุกชนิดนะคะ สไลด์บางเราจะหมักประมาณแค่ 10-15 นาทีทำให้นุ่มได้อย่างรวดเร็ว ตัวที่เป็นสเต็กมีความหนาขึ้น ก็ขอให้หมักประมาณ 20-30 นาที จะทำให้ตัวเอนไซม์เข้าไปทำงานในเนื้อสัตว์ลึกมากยิ่งขึ้น ให้เกิดความนุ่มอย่างทั่วถึง เปรียบเทียบกับเนื้อที่ไม่ได้หมักจะเห็นความแตกต่างชัดเจนผงหมักของเราเป็นสีขาวจะไม่มีกลิ่นไม่มีรสดังนั้นร้านอาหารภัตตาคารที่มีรสชาติของตัวเอง ไม่ต้องห่วงว่าจะต้องไป drop นอกจากไม่ drop แล้วจะให้ชงในรสชาติตรงนั้นให้มีความเด่นเพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะ เราร่วมมือกับทางนักวิจัยเอกชน จึงเข้าไปนำเสนอผลงานที่โครงการ Seven Innovation ก็ได้รางวัลเป็น Creator Award มาในด้านเศรษฐกิจ เราก็เลยเข้าไปจำหน่ายในช่องทางออนไลน์ อีกตลาดหนึ่งก็คือตะวันออกกลางที่ทานเนื้อสัตว์ที่มีกลิ่นแรง ก็สามารถทำตลาดได้เช่นกัน ที่เชื่อว่าตลาดต่างประเทศเขาชื่นชอบเรื่องสินค้าที่มีความเป็นธรรมชาติ บ้านเขาก็ไม่ได้ปลูกสับปะรดเยอะเหมือนบ้านเราด้วย และต้นทุนมันสูงถ้าสั่งจากที่อื่น เรามีโอกาสที่จะทำตลาดไปต่างประเทศได้เยอะ บ้านเราเนี่ยข้อได้เปรียบของเราคือธรรมชาติ เรามีผักผลไม้ที่มีประโยชน์และสรรพคุณสูงมาก แต่การวิจัยเรายังไม่สามารถที่จะนำมาออกสู่ท้องตลาดได้เยอะ สิ่งเหล่านี้ถ้าผู้ประกอบการสามารถที่จะนำมาทดลองแล้วออกเป็นตัวสินค้าใหม่ๆ ก็จะช่วยสังคมชุมชนในท้องถิ่นให้เกิดประโยชน์หรือสร้างผลิตภัณฑ์มูลค่าสูงขึ้นได้